สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปมื้อนี้พบกับ Akkara Channel นะครับผมมื้อนี้เขาจะพามาเที่ยวภูลมโลนะครับผม จุดที่จะเขาเที่ยวภูลมโลคือจุดกกสะท้อนนะครับผมครับตรงนี้ครับ ตรงนี้คือ
ไหน
จุดที่เขาจะมาตรวจเช็ค
ไม่อยู่กับผม
อุณหภูมิ และก็จุดจำหน่ายตั๋วนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก่อนที่เขาจะขึ้นไปเทิงนะครับผมเขากลับมาตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิที่นี่แล้วก็มาค่ารถโดยสารครับที่นี่เสร็จแล้วแม่มาเลยเสร็จแล้วมาเลยลูกเสร็จแล้วมา เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเขาก็ลงทะเบียนแล้วเขาก็ ออกมาครับเขาจะไปขึ้นรถนะครับ เบอร์60รถนะ
พ่อเห็นคนขับรถเขาปัดรถเหรอครับ
นะครับค่า เหมารถนะครับผม10 คน 1,500ครับผม แต่วันนี้ทริปเขามากันแค่7คนนะครับเขาก็เหมามาแล้วครับ1,500 7คนนะครับผม
อ๋ออย่างเดียวหาไม่ใช้ครับเงิน
ครับ แล้วก็ คนที่จะเข้าไปก็ต้องใส่แมสกันทุกคนนะครับผม เขาจะบังคับให้ใส่แมสนะครับ โอ้ นี่ครับติดต่อการบริการขึ้นชมนางพญาเสือโคร่งนะครับผม นี่ตรงนี้เขาก็กำลังจะ ขึ้นไปนะครับผม
ได้เสียค่าเข้าอุทยานอีกคนละ40 บาท ค่า
นี่นะครับตอนนี้เขาก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับผม เขากำลังจะ
น่าจะบอกว่าที่เรา
เข้าไป ยังอุทยานนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมา เสียปี้อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ มองที่เจ้าหน้าที่เพิ่นทำการตรวจคัดกรองนะครับผม
16 ปีขึ้นไปอ่ะแล้วผม
ครับติดต่อเจ้าหน้าที่ภูลมโล นะครับผม นี่ครับ ที่ทำการหน่วย ตุบคอนะครับผมนี่ครับ ก่อนที่จะเข้าไปอุทยานเขาก็ต้องมา ชำระค่าเข้าอุทยานอยู่ตรงนี้นะครับผม
ออกมา
ตรงนี้เป็นจุดชำระค่าธรรมเนียมนะครับผม นี่ครับก็มีผู้ใหญ่ครับ16 ปีขึ้นไป40 บาทต่อคนนะครับเด็กน้อย3 ถึง 15 ปีก็20 บาทนะครับผมนี่ครับ แล้วมี
รถสี่ล้อ
ค่าธรรมเนียมรถจักรยานยนต์รถ จักรยานรถ4 ล้อ6 ล้อแล้วก็รถมากกว่า6 ล้อก็มีนะครับผม เอารวมไอเสือภูเขาไง ครับ เขาก็จะเข้าไปนะครับ ในอุทยานนะครับผม โอ้ ถนนสุดยอดนะครับ โอ้
ไปเข้า ถ้าฝนตกเราจะมาไหม
<laughs>
ปุ๊บดูถนนสิ
ทางกันดารมากเลยนะครับ
ถ้าฝนตกเราจะมาไหมผมให้ค่ารถ
โอ้
ว่าโฟวิวนะ
มันแมนบ้อนี่ครับ <laughs> เขาจะไปเบิ้งสิ่งสวยงามเลยเบิ้งอย่างครับเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่ต้องห่วงกูมีฝุ่นแน่นอน
เออเหลื่อมเมาๆอยู่
ก่อนหน้าเราเอาฝุ่นไปแล้ว
อ่ะเชื่อเชื่อ
มันใช่ทางหรือเปล่า
เชื่อโอ้ ตับยอกไปนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ทางหรือโหดเกินไปนะครับ
เวียดนามหมดละ คนละระดับเลย
โอ้ยนั่งไม่ได้วะ <laughs> ต้องยืนเนาะ
เอาสารน้ำปูเนี่ย
พี่น้องครับเขากลับมาฮอดแล้วนะครับผม เขามาฮอดมอง พญาเสือโคร่งเลยนะครับ
เดี๋ยวเลยแม่ออกมานู่นเลยการ์ตูนนะ ฟังก็เลยคุณแม่ เจ็บ
ผักฟักแมวหลายขนาดครับโอ้ยเป็นจะไปเก็บไปผัดกินได้เนาะ
เฟิร์น
ฮะ
เฟิร์น
เฟิร์นเนี่ยผักแมวเหรอ ฟักแมวเนี่ย
เฟิร์นเฟิร์น
เฟิร์นวะ เอา
มันจะคล้ายๆใบมะกรูด
นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ต้น นางพญาเสือโคร่งนะครับซากุระเมืองไทยนะครับ
โอ้เราให้เขาถ่ายเทิงไงเออให้เขาปีนรถแล้วก็ถ่ายใกล้ๆความหมายเราน่ะ
ดอกสีชมพู โอ้
อืม พูด คนนำเขามาแล้วบัดนี้
นี่ครับแปลงนี้กำลังออกครับที่ผ่านมามันยังบ่ออกนะครับผม ยังเป็นต้น
ต้นไหน ต้นนี้เดี๋ยวยืนอยู่นี่กันเลยจ้ะ ไปโม่
นี่ครับผมนางพญาเสือโคร่งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ สวยงามมากครับผม ออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ ซากุระเมืองไทยนะครับนางพญาเสือโคร่งเสือโคร่ง อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆนะครับผมแต่ว่าอากาศ บ่ค่อยร้อนปานใดครับอากาศเย็นๆ โอ้นะครับพี่น้องครับเฮาเข้ามาในดง
ถึงเมื่อทางเก่าเหรอ
เฮาเข้ามาในดงนี่ครับผม นี่เป็นป่ายังไม่ได้เปิดนะครับผม อ๋อครับ ภูลมโลก็ยังบ่ออกหลายไปไหนครับตรงนี้ แล้วไม่ใช่อันพญาเสือโคร่งก็ยังไม่ได้ออกดอกหลายไปไหนครับ ครับยังบ่หลายครับ เดี๋ยว ใกล้คนขับรถเพิ่นกำลังจะพาเฮาไปหาดอกงามๆนี่ครับผม ตอนนี้ครับ
รอบที่สามแล้วสีได้กลับไปก่อน
อืม
รอบสอง
อืม
ก็ผมต้องมาขับรถอีก จะไม่ต้องมานั่งออฟโรดอีก ฝากกัน
สมาชิกของเรานะครับมีแต่ฝรั่งนะครับ หัวแดงกันทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยสุดยอดนะครับ ในการ นั่งเข้ามานี่ คักขนาดครับ ผู้ใดมักนั่งรถแบบ สมบุกสมบันเนี่ย
Adventure
มาเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดรับว่าได้นี่ให้นอนอยู่บ้านก็พอนะครับ <laughs> ไม่ต้องมาเที่ยวนะครับ
เหมือนยัง ฮะ
เหมือนของจริง
เหมือนอะไร
เหมือนของจริงๆนั่นแหละ
ก็ของจริงๆ
ตอนที่แบบ
โอ้นี่ต้นนี่สุด
เอา ถ่ายอยู่บนรถเลย
เออ
สวนมาด้วย จะได้เป็นจริงว่า ว่าบอย
หมายเลย
เพิ่นก็สิมาต้นนี้คือกัน
นกบุกหานก
กล้องแม่ก็งามคือกัน
อ่ะ เอามือถือถ่ายก็ได้
นี่ครับพี่น้องฟองไปอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็งามเหมือนกันนะครับ
บ่ยืนขึ้น หนึ่งสอง
นี่ครับผม
เออ
สวยงามมากนะครับ
นั่นน่ะอุ้ย
โอกินาวาบอย
โยนบ่ฮ้อนถ่ายโลดซุมเจ้าเอ้ย งาม
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม เป็นจุดชมวิวนะครับผม อยู่หน้าผาสูงครับผมทางใต้เห็นเป็นหมู่บ้านพร้อมครับผม แล้วก็มีทิวเขาพร้อมนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของภูทับเบิกนะครับผม ครับตอนนี้เขาก็มาถ่ายอยู่ โขดหินนะครับ
เอาใช่นกแอ่นไหมนี่
ใช่
แอ่น
นี่ หันหน้าหน่อยเด็กๆนี่ครับ สมาชิกของเรากำลังมาถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม
ตัว
ถ้าจะมีหินแล้ว เขา
อ๋อถ้าเรากดปิดมันจะเลื่อนให้เองเหรอ
เลื่อนเอง
มุก
กดเปิดมันก็ยื่นออกมา
ขยับไปนี่อะไร ขยับมาทางนี้หน่อยมุก มันเห็นถนน
ตอนนี้เขากำลังจะเข้าไป ถ่ายอยู่กับ ป้ายนะครับผม เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมในการ ถ่ายนะครับผม จะมีก้อนหินนะครับผม
ลมโลแล้วก็อะไรนะอยู่อุดรเนี่ย
ภูไฟล่ม
เออผู้ไฟลม ไปลัดคิ้วไปลัดย่างลัดอย่างนี้
ต่อคิวป้ายไปถ่ายที่ป้ายภูลมโลเลย อากาศดีนะครับผม แดดออกก็เย็นสบายดีนะครับผมในช่วงนี้
เพราะมันมีอะไรนะ มีลม
มีลม ประมาณว่าเขาอยู่ถึง ยอดดอยยอดดอย
โอ้ไอแพดกับมือถืออยู่นู่นเหรอ
อยู่บนรถ
เอออยู่ในรถ
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับจุดเช็คอินนะครับป้ายภูลมโล
เอา เดี๋ยวเอาหมูอะไรก็ว่าไป เอาหมูไปเลย หมูเลยอ่ะ ตรงนี้ก่อนโม หมูแล้ว ตรงนั้นก็ได้ หมู ตรงนั้นดีกว่าโม ไป
นี่ครับลมหกกุดครับพี่น้องลมหกกุด อยู่ข้างนี้กับลมหกกุดด้วยเนี่ย วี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 อยู่นะครับ
ขอเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวคู่ไป
รอคนเดิน
ได้
นะหนึ่งสอง
นี่อยู่ตรงนี้
มันจะหักเลย
นี่ครับบรรยากาศ อยู่ตรง จุดเช็คอินนะครับของภูลมโลนะครับผม มื่อนี้นักท่องเที่ยวกันหลายนะครับผม เป็นวันหยุดยาวพร้อมครับวันนี้ครับ นี่ครับภูลมโลนะครับมาถึงแล้วนะครับภูลมโล นักท่องเที่ยวก็รอคิวถ่ายรูปกันอยู่นะครับ อยู่จุดนี้มันจะมีโขดหินโขดอย่างไรนะครับผม ครับหุบเขาสีชมพูนะครับผมภูลมโล ซากุระเมืองไทย ครับ เฮาก็มาฮอดอีกหม่องนึงนะครับผมหม่องนี้ก็เป็นหม่องจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่ครับทีมงานของเขานะครับ สบายดีครับผมสบายดีนามัสเตนะใส่แมสน้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเริ่มระบาดมารอบ2แล้วครับ นี่ครับผมนักท่องเที่ยวก็โอ้หลายเลยครับผมพี่น้องนะครับผมเพิ่นแต่งพ็อปมาถ่ายเต็มที่เลยครับมันงามครับวิวหม่องนี้ครับผมเพราะว่า ทั้งหลังเป็น มุมกว้างครับผมนะครับผมอันนี้แสงเทพนะครับโอ้คุณนะครับ ข้างหลังนะครับผมมันเป็นหมู่บ้าน นะครับ หลังตรงนี้นะครับที่ซี่ไปเมื่อกี้นี่มันจะเป็นภูทับเบิกนะครับผม นะครับ หลังภูเขานี้ไปนะครับผม นะครับ อากาศก็เย็นสบายดีครับผม แดดจัดๆมันสิบ่ฮ้อนไหมครับผมเย็นดีไหมแปลกอยู่เด้ อากาศเย็นๆนะครับ ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับผมภูลมโลครับผม ครับผม ตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวอีกหม่องนึงครับนี่ครับ รถขากลับนะครับผมรถจะออกทางนี้นะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันนะครับหลายครับ ครับผม เขากำลังจะขึ้นเนินตรงนี้แล้วครับผมนี่นะครับ สูงเติบนะครับผม ต้องถ่ายให้รถขนาดไปก่อนครับก็เลยต้องรอก่อนนะครับผม รถเขาก็จะขึ้นไปแล้วครับ ตรงเนินสูงๆครับเป็นอีกจุดหนึ่งครับผมจุดชมวิว เป็น จุดชมวิวที่ อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,665 เมตรนะครับผมตรงนี้นะครับ รถขึ้นบ่ได้ครับเขาต้องย่างขึ้นไปเองครับผมแต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วครับเขาก็เลยบ่ได้ย่างขึ้นไปครับ นะครับบรรยากาศทางใต้ครับนี่ครับโอ้งามครับพี่น้อง งามงามงามมาเด้อมาเที่ยวด้วยกัน นะครับ รถกำลังไต่เขาขึ้นไปนะครับ อืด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 นะครับผม ถ้า เข้ามาช่วงที่ซากุระบานเต็มที่นี่ ดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มที่นี่โอ้คนหลายครับผมไกลเพิ่นบอกหลายครับแต่ขนาดมื้อนี้ก็ยังหลายเติบนะครับ นี่ครับผมแปลงนี่ครับมันก็ยังบ่ค่อยออกปานใดครับถ้าออกนี่ คนแน่นตึ๊บเลยครับผมนี่ครับ ใบเพิ่งร่วงครับผม นี่ครับพอใบร่วงแล้วถ้าต้นพญาเสือโคร่งเจอความหนาวเข้าไปนะครับเขาจะ ผลิ ดอกออกมาครับผมเป็นดอกสีชมพูครับผมบานสะพรั่งนะครับผมถ้าเพิ่นออกมานี่ครับผม แต่ เขามาเร็วเกินไปครับ ก็เลยยังบ่ออกมาไหนแต่กับความหนาว ยังบ่ได้เต็มที่ปานใดนะครับผม ใครมัก adventure แนะนำเลยครับสายนี้สาย adventure สุดๆครับผมแล้วก็ได้รูปที่สวยงามพร้อมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปของเราครับว่า ต่อไปเราจะไปภูใดอีกหรือว่าไปเบิ่งหมอกอยู่หม่องใดอีกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ
Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. In my heart. I can feel you in my heart, you in my heart, oh, in my heart.
My heart.